สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องพัสดุนะคะ จากนะคะ เพจทุเรียนสวนแม่เท่านะคะ ก็วันนี้นะคะ โดยมีพัสดุนะคะที่ส่งมานะคะ
อาเตอร์แกะ
เป็นทุเรียนนะคะ
อาเตอร์แกะอ่ะ
ทุเรียนจากสวนแม่เท่านะคะ
อันนี้อ่ะ
เราจะมาดูกันว่าสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะทำการนะคะ ป้อนน้องช้าง อันนี้มั่นใจนะคะว่าไม่ได้ป้ายยา
ธรรมชาติเลย
สุกธรรมชาตินะคะ นี่เลยสังเกตได้นะคะ
ยัง
ก้านนะคะจะไม่มีการแต้มสีเหลืองนะคะ ให้เห็นแบบนี้นะคะ มันเป็นการสุกธรรมชาตินะคะ ซึ่งทุเรียนทั้ง3ลูกนี้นะคะ จะเป็นผลไม้สุดหวานนะคะ แล้วก็แสนอร่อย
ยังไม่สุกดี
ปลอดสารพิษนะคะ เพราะว่า สุกธรรมชาติไม่ได้ทำการแต้มยานะคะ ไม่ได้ทำการป้ายยาเร่งสุก
อีกวันสองวันก็น่าจะสุก
นะคะเป็นทุเรียนจากสวนแม่เท่านะคะ ก็จะรออีกวัน2วันนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราจะมาเคาะดูอีกที
ยังแข็งๆอยู่
นะคะ เรา ตอนนี้นะคะยังไม่สุกเพราะว่าเป็นทุเรียนสดจากสวนนะคะ มาจากเพจสวนแม่เท่านะคะ ทุเรียนสวนแม่เท่าเนาะ ทั้ง3ลูกนี้นะคะ จะเป็นผลไม้สำหรับน้องฝ้ายและน้องเย็นทั้ง3ลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สุกแล้วเราจะมาดูความฟินของน้องๆช้าง เวลาทานทุเรียนจะอร่อยกลมกล่อมขนาดไหน ก็ขอบพระคุณนะคะ ทางร้านสวนแม่เท่า ทุเรียนสวนแม่เท่ามากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องช้างได้ทานแบบอร่อยอร่อยฟินๆแบบนี้นะคะ ก็รอสุกก่อนเพราะว่าเราต้องรอให้สุกธรรมชาตินะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ทาง
ไหน
เพจทุเรียนสวนแม่เท่าด้วยนะคะ
หนึ่ง
วันนี้เรามาทำการ
หนึ่งลูก
แกะทุเรียนนะคะ ให้น้องช้าง นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ
ลูกที่สอง
ทางเพจทุเรียนสวน
สุกกำลังดี
แม่เท่ามากๆเลยนะคะ ที่ส่งทุเรียนมาให้น้องๆช้างของเราได้ทานนะคะ ทั้งสองเชือกก็คือพังน้องฝ้ายกับพัง ทองเงินนะคะ นี่แกะไปแล้วนะคะหนึ่งลูกสวยมากเลยนะคะ เป็นทุเรียนนะคะ สดๆจากสวนแม่เท่านะคะ ไม่ได้ผ่านการป้ายยาเร่งสุกมานะคะ สดธรรมชาติแล้วก็สวยมากนะคะ ภูใหญ่มากนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูความฟินนะคะของน้องช้างว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้กำลังแกะลูกที่2นะคะ วันนี้มีทั้งหมด3ลูกนะคะ ก็ให้น้องๆทานนะคะ ทั้ง3ลูกเลยนะคะ ก็ทุเรียนจากสวนแม่เฒ่านะคะ สวยมากนะคะ สวยทุกลูกเลย แล้วก็ เนื้อข้างในนะคะ มันนะคะ อร่อย แล้วก็ละมุนมากๆนะคะ ที่แม่ควานทราบเพราะว่าแม่ควานได้ทาน ลองชิมนะคะ ชุดก่อนๆ เพราะว่า มีคุณแม่ FC นะคะ ท่านได้ F ทุเรียนนะคะ จากสวนแม่เฒ่านะคะ <laughs> ให้น้องๆช้างหลายเชือกมากนะคะ ก็จะมีบ้านน้องใบบัวนะคะ บ้าน ประกายแก้วนะคะ มี พังสีทองพังใบบัว พังประกายแก้ว ใบเฟิร์น และก็สองสาวนะคะ น้องฝ้ายกับน้องเย็นจิตของเรานะคะ ที่ได้ทานแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ความฟินนะคะ แม่ควาน ทำคลิปลงใน TikTok เนาะนะคะ ก็มีคนมาดูหลายหมื่นคนเลยนะคะ มาดูความฟินนะคะ ของช้างที่ได้กินทุเรียนนะคะ ก็ ภูจะสวยมากนะคะ นี่นะคะ สีสวยด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ยนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะเวลาช้างทานเนี่ยจะฟินขนาดไหน
น้ำลายจะแล้ว
ก็รอติดตามนะคะ ตอนนี้กำลังแกะนะคะลูกที่2พ่อควานก็อาจจะไม่ใช่มืออาชีพในการแกะทุเรียนหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็
เข้าไปได้
พอไปได้นะคะ แต่ว่าทุเรียนสวยมากนะคะ เป็นทุเรียนสดๆเลยนะคะ จากสวนแม่เฒ่านะคะ นี่โอ้ยนะคะ ฟินละมุนละม่อมเลยนะคะ เพราะว่าสีกลิ่นนะคะ หอมน่าทานมากนะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ ที่เรากล้าให้ช้างทาน นะคะ กล้าให้ช้างรับประทานเนื่องจากว่า ช้างนะคะ เป็น สัตว์ใหญ่เนาะที่มีภูมิต้านทานต่ำกว่าคนมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเลือกสรรนะคะ ผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้นะคะ confirm มานะคะว่าปลอดสารแน่นอน เพราะว่า ส่งมาวันนี้วันที่3จะวันที่4แล้วนะคะ แต่เพิ่งสุกนะคะ เพราะว่าปล่อยให้สุกธรรมชาตินะคะ แล้วก็ทางร้านไม่มีการป้ายหรือเร่ง ยาเร่งสุกใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในรสชาติความอร่อยแล้วก็ความปลอดภัยได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นทุเรียนสดๆนะคะ จากสวนแม่เฒ่าเลยนะคะ ทางเพจสวนแม่เฒ่านะคะ จัดส่งมาให้น้องๆช้างทานโดยตรงเลยนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ FC นะคะ คุณแม่ใหม่นะคะท่านได้ F นะคะ ทุเรียน นะคะ ให้น้องๆช้างหมดเป็นหมื่นๆคะแนนนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะคะ ที่น้องฝ้ายและน้องเย็นได้รับนะคะ ก็คือ ทางร้านนะคะ ได้ส่งมาให้น้องช้าง ทานแบบ ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะทางเพจนะคะสวนแม่เฒ่ามากๆเลย
ดู ตัวนี้สุกแรงมาก
อันนี้แบบสวยมากนะคะนี่ 2 ลูกนะคะ
สุกแรงมาก
ใน1ถาดเต็มแล้วนะคะนี่ สองลูกนะคะภูสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามนะคะ คลิปน้องๆฟินกันนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหนเนาะนะคะ ทุเรียนนะจ๊ะทุเรียนค่ะ ทุเรียนนะคะ สวยๆนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านสวัสดีเพจทุเรียน สวนแม่เท่าด้วยนะคะ วันนี้พบกันยามเช้านะคะ วันนี้ ก็แกะทุเรียนนะคะ จากเพจสวนยายเท่านะคะ ให้พี่ฝ้ายกับพี่เย็นทานนะคะ ภูใหญ่ๆสวยๆนะคะ ปลอดสารนะคะ ไม่ผ่านการป้ายยาเร่งสุกนะคะ ปลอดภัยอร่อยนะคะ ทั้งคนทั้งช้าง
ดูลูกหมาหิวด้วยอยากกินด้วย
นะ <laughs> น้องหมาก็หิวนะคะ
กินทุเรียนเป็นเหมือนกันนี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการป้อนพี่ฝ้ายกับพี่เย็นเนาะนะคะ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายนะคะ ทดลองก่อนเลยหนึ่งลูกว่าฟินขนาดไหนนะคะ มาดูความฟินนะคะ นี่ทุเรียนสวยมากเนื้อสวยนะคะ สีสวยนะคะ อร่อยหวานมันนะคะ เป็นทุเรียนปลอดสารจากสวนแม่เท่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยละมุนละม่อมนะคะ นี่อึ๊บ
อยู่ตรงกลางนู่นเลย
โอ้ยล่วง <laughs> ตายแล้ว
อาปากเกิน
นี
กว้าง่เกินปาก
นะคะปากกว้างกว่าชิ้นทุเรียนนะคะ โอ้ยฟิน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 นะคะ
ฟิน
เดี๋ยวให้พี่เย็นด้วย พี่เย็นสูง ตามมาแล้วตามมาแล้วนะคะ โอ้ยพี่ฝ้าย <laughs> พี่ฝ้ายบอกว่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสองสาวทานกันนะคะฮึบนี่นะคะ
เย็นสูง
ทุเรียนพี่เย็นสูง สูงก่อนพี่เย็นสูง อึ๊บนี่นะคะ พี่ฝ้าย อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก อร่อยแบบฟินๆเลยนะคะ สูงก่อนฝ้าย <laughs> พี่ฝ้ายบอกว่าก็มันแซ่บนะคะ โอ้ยแซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่งภูใหญ่ๆให้เท่ากัน สูงก่อนอ้วนอึ๊บ นี่นะคะ กินทุเรียนแบบเร็วมากนะคะอารูปโตๆคำโตๆพ่อควานขอรูปก่อนเข้าปากด้วยพ่อควานมาใกล้ๆหน่อย ขอรูปด้วยนะคะ อึ๊บ อึ๊บนี่นะคะ เอาพี่แซ่บมากนัวแบบ โอ้ยนะคะ ช้างกินทุเรียนแบบฟินเลย หมดแล้วนะคะ ก็เป็นทุเรียนนะคะ จากสวนแม่เท่านะคะ หมดภายในพริบตา ถ้าคนกินก็คงจะใช้เวลากินนะคะ ครึ่งวันนะคะ1ถาด แต่ว่าน้องๆนะคะ ไม่ถึง5นาทีนะคะ เกลี้ยงเลยนะคะแซ่บมากสังเกตสีหน้านะคะ สีหน้าพี่ฝ้ายของเราอิ่มเอมนะคะ แล้วก็แซ่บมากเช้านี้นะได้รับพลังงานเต็มที่เตรียมพร้อมไปอยู่ป่า ขอบพระคุณนะคะ ทุเรียนสดๆ สวยๆ ปลอดภัยนะคะ จาก เพจนะคะ สวนแม่เท่านะคะ ก็ ที่ได้ส่งมาให้น้องช้างได้ทานนะคะ คนก็ได้ทานหลายรอบแล้วนะคะหิวอีกหิวอีกขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางเพจนะคะ ทุเรียนสวนแม่เฒ่าได้นะคะ รับรองความอร่อยเพราะว่าน้องช้างกินหลายรอบแล้วนะคะ ปลอดภัยมั่นใจนะคะ จึงกล้าให้น้องๆทานได้เนาะนะคะไม่มีสารเร่งสุกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ แล้วก็เพจพังน้องฝ้ายน้องทองเงิน FC นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ